เก็บเสื้อผ้า เสื้อผ้าจะเอาไป อันนี้คือจะเอาไปบริจาคเลยจ้ะ เอาไปเตียนใส่ ที่เขาจะมีช่องให้เอาไปทิ้งเอาไปบริจาคนะ เสื้อผ้า แฟนพี่น้อยแน่เสื้อผ้าพี่น้อยแน่ของลูกแน่ เต็มกระตาอันเนี้ย อันนี้กางเกงกีฬาลูก เดี๋ยวจะเอาไปซักก่อนซักแล้วก็จะเอาไป ร่วมกันเพราะว่าเขาใส่ พี่น้อยว่ามันตัวน้อยพี่น้อยเลยบอกว่าแม่จะเอาไปใส่ตู้บริจาคเลยลูก แต่ว่าจะเอาไปซักซะก่อน เสื้อผ้าบ่แม่นว่าอันใส่แล้วเอามาบริจาคได้พี่น้องต้องเอาไปซักให้สะอาดซะก่อนเด้แต่ว่าอันที่เก็บไปนี่คือเป็นที่ซักแล้วสะอาดมันเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ อันนี้เป็นเสื้อผ้าที่สะอาด ก็ยังดีๆอยู่จ้ะ เดี๋ยวก็จะเอาไป ใส่ถุงแล้วก็จะเอาไปทิ้งใส่ตู้บริจาค เต็มกระตาหลายเติบเด้นี่ เฮ้ยบัดนี้ ไปหาแนวกินก่อนพี่น้อง เฮ็ดงานบ้านบ่ทันได้แล้วดอกเดี๋ยวจะไปดูดฝุ่นอีกพุ่นเครื่องดูดฝุ่นว่างอยู่พุ่น ดูดฝุ่นห้องลูกห้องนอนลูก ตอนนี้ไปหาแนวกินก่อนกินข้าวกินน้ำก่อน ไปไหนนี่ลูกชายหน่อยไปใส่ <laughs> ไปใส่ เออลูกมันไม่อยากออกกล้องบอกคนหน่อย เดี๋ยวมาดูนี่ไหม เดี๋ยวมาดู
Et demain.
มาเบิ่งสีผมพี่หน่อยพี่น้อง <laughs> สีแดงโอ้ยแดงดีค่ะมันแดงม่วงๆด้วยค่ะมันแดงม่วงๆมันแดงมันด่างมัน เฮ็ดสีแล้วก็เป็นตะเบิงอยู่คือหมาอยู่พี่น้องคันว่าเฮ็ดสีก็โอ้ย80 90หัวขาวจ้อนพร นะ แต่เบิ่งจักกันอาทิตย์สองอาทิตย์แต่ก็ ขาวจนพรขึ้นมาอีกเด้ ปัญหาโลกแตกอีหลีเด้กับผมขาวนี่ <laughs> เฮ็ดแล้วก็เป็นผู้เป็นคน ตามมา ไปสิ มาบัดนี้ มาได้พี่น้องกินข้าว กินข้าวกับแกงป่า แกงป่าไก่ แกงป่าหรือแกงอ่อมนี่ล่ะเฮ็ดผสมประสานกันไป แซ่บคือเก่า มักตัวใดก็เฮ็ดอันนั้นนะ สวยก็เลยพี่น้อง ใส่อันพริกไทยอ่อนไปนำ เฮ็ดอันแกงป่าแต่ว่าบ่เผ็ดดอกแต่ว่า กินเผ็ดบ่ค่อยได้นะก็เลยลดเผ็ดลง
You be the bloody Who are you, Guesty?
ฉันเป็นแกงป่ามันต้องรสเผ็ดๆเนาะ
No space. Why risk your mental health?
This woman,
น้องดอกเบิ่งสีผมเจ้าของ ยามออกกล้องมันแดงปานใดดอก
Yeah, so okay, that's
ลูกชายก็นั่ง เล่นเกมอยู่
Where my skill point?
นั่งเล่นเกมอยู่พี่กับน้องมัน มื้อนี้
I will check a little. Yeah,
อันแฟนเพิ่นน่ะเพิ่นไป คุณสาเพิ่นไปเยี่ยมเพราะว่าเพิ่นอยู่โรงพยาบาล พอปู่เข้าโรงพยาบาลอีกแล้ว เข้าๆออกๆเป็นคนเฒ่า มันไกลพี่น้อยบ่อยากไปนำจ้ะอยู่พุ่น ทางภาคเหนือพุ่น ขี้คร้านนั่งรถ เกือบเป็น2 ชั่วโมงแล้วนั่งรถ เพิ่นก็เลยว่าบ่ต้องไปดอกไปผู้เดียวก็ได้ว่าซั่น
Both.
Eivor, you missed the opening act. Kjotve's forward camp melted like a spring thaw at our approach.
Is it
I will name
today, my
มีเสียงเสียงสอดเนี่ยเด้อลูกเล่นเพิ่นเล่นเกม
Yes, fight now. But
เบเตอร์
Sick.
สอง
You lose skill points.
พี่น้องเขาเล่นเกมนำกัน
No. I can use it to make skill point.
เดี๋ยวอันพี่ชายเพิ่นก็สิกลับไปบ้านพักเพิ่นแล้ว
Use ability. No more stomping.
เพิ่นบ่ได้อยู่นำพี่น้อยเพิ่นไปอยู่อพาร์ตเมนต์ มื้อนี้แวะมาหาแม่แวะมาหาน้อง
Big boy.
Oh my goodness.
Ik heb geen health. Oh shit. Je krijgt niet eens vol HP bij de bol.
Ja, waarom heb ik geen health?
<laughs>
Daar lijkt het op, man. Ik kill me dan.
Parryen.
Hopelijk aan de helft van elkaar.
Oh, hij heeft geen wapen, hij is max HP.
พี่น้อยมื้อนี้ก็ได้เวียกได้งานหลายอย่างอยู่เด้
<laughs> Dat is net als Ngannou, hij is max je gewoon met zijn
เก็บเสื้อผ้า เก็บเสื้อผ้าทิ้งเสื้อผ้าที่ เก่าๆที่มันใส่บ่ได้แล้ว
Wat is het defo weer? Wat?
ทั้งของอันลูกทั้งของพ่อทั้งขอ
Wat is dat?
งพี่น้อยนำหั้นแหล้ว
<laughs> Wat is dat?
Gewoon even wat wapen.
<laughs> Je bent dood gegaan en dan moet je... Ik sexy man.
เก็บไปเก็บมาได้อันกระตาบักใหญ่หนึ่งที่จะเอาไปทิ้ง
Je kan wel parryen.
บ่แม่นเอาไปทิ้งอันลงอันถังขยะเด้ไปทิ้งตู้บริจาค เขาจะได้เอาไป อันทางไอ้เอาไปบริจาค แต่ว่าพี่น้อยก็บ่ได้เอาไอ้ที่มันบ่ดีเด้ที่จริงไอ้ที่เอาใส่แต่ แยก
Oh, like
ที่เอาไปทิ้งน่ะมันเป็น เสื้อผ้าที่มันคับแล้วมันใส่บ่ได้แล้วจังซี้นะยังดีๆอยู่บางตัวก็ยังใหม่ๆอยู่
Ja.
motherfucker.
No, dat is een double parry, bitch.
อันไหนที่มันบ่งามมันบ่ดีแล้วจั่งค่อยเอาทิ้งขยะ
Met de heavy. Boom, boom. En finish het met een
Bam.
gang.
120. Dat is crazy.
Oh, maar geen stamina.
แล้วก็จะเอาแบ่งไปถ้า เป็นเสื้อกันหนาวสิจะเอาไปบ้านเมืองไทยนำฉันว่าเพราะว่าจะกลับเมืองไทยอยู่ปีนี้ ก็เลยแยกๆเอาไปว่าสิเอาไป ให้ญาติพี่น้องทางเมืองไทยเพิ่นได้ใส่
No, de soundtrack.
เสื้อผ้าหน้า หนาว
Ja, ik krijg nog steeds... Volgens mij krijg ik nog steeds een soort slecht.
พวกเสื้อไหมพรมเสื้อแขนยาวจั่งซี้
Hij kreeg van 400 damage of zo. Hoe die dat ineens gedaan?
Oh, dat is een cutscene.
Oh.
นี่แหละจ้ะ <coughs> มื้อนี้ก็ มากินข้าวให้เบิ่งแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
Oh, dat deed nul damage.
ติดตามชีวิตพี่น้อยต่อไป <laughs> พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ขอให้รักษาสุขภาพทุกคนทุกคนด้วยค่ะเด้อบ๊ายบาย
Oh no.